สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลตั้มนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมรถที่ร้านเรานะครับที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีนะครับว่ามีคันไหนกันบ้างนะครับที่จะเริ่มต้นฟรีดาวน์นะฮะที่ลูกค้าอ่าใช้เงินงบออกน้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมนะฮะมีคันไหนกันบ้างนะครับ อ่ามาดูคันแรกกันเลยแล้วกันครับคันนี้เป็นเจ้า Suzuki จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ นะครับสภาพสวยมากๆนะฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนี่เลยราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเริ่มต้นฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะตัวนี้ออกง่ายๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันเลยครับ อ่ะมาดูต่อครับคันนี้ก็เป็น จี เอส เอ็กซ์ เอส พัน นะครับอ่าต่อเนื่องกันเลยจากเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับคันนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับ นี่เลยคันนี้เป็นรถปีจดสองพันสิบเจ็ดนะครับวิ่งแค่ ห้าพัน โลนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเริ่มต้นฟรีดาวน์ไปเลยนะคันนี้มาดูได้เลยนะครับสภาพสวยมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ อ่ามาต่อด้วยตัวหกห้าศูนย์ครับคันนี้ Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์เหมือนกันนะฮะคันนี้คันนี้มีท่อแต่งนะครับโควิกด้วยนะครับท่อแท้ท่อฟูลด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปกันต่อนะครับ อ่าคันนี้หน่อยแล้วกันนะครับคันนี้ Ninja สามร้อยนะครับราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดาวน์เริ่มต้นแค่สี่ร้อยบาทนะครับ อ่าฝากด้วยนะครับ อ่าแล้วก็คันนี้ครับ ซี บี หนึ่งร้อย อาร์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สามแสนเก้าพัน บาทฟรีดาวน์อีกเหมือนกันนะครับ อ่าดูกันอีกคันครับคันนี้เป็น ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับใครสนใจรถที่ร้านเรานะครับ Thunderbike นนทบุรีนะครับติดต่อที่เซลตั้มได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับโทรด่วนได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มาคุยกันนะครับขอบคุณครับ